ฉันจะ LIVE แล้วนะ แต่ว่า ไม่กล้าทำยังไงดีแก ออกกำลังกายก่อน เฮ้ยเริ่มแล้วนะ หนึ่ง สอง ไม่ได้อะฉันกลัว โอเค เดี๋ยวก่อน ดูสคริปต์ก่อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว โอเค เริ่มแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอ๊ย ไม่กล้าแก คุณเคยเป็นอาการแบบนี้หรือเปล่าคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากที่จะกด LIVE แต่ว่ามือสั่นนะคะ หรือว่าต้องเตรียมความพร้อมประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนที่จะ LIVE นะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะครูเชอรี่เคยเป็นแบบคุณนะคะ และวันนี้ครูเชอรี่มีตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถ LIVE อย่างสง่างามนะคะ แล้วก็ LIVE อย่างง่ายดายค่ะ ครูเชอรี่มี live mini course นะคะ 30 วันที่ครูเชอรี่มีทำคลิปวิดีโอนะคะ ในแต่ละวันในการ LIVE ให้กับคุณค่ะ สอนคุณการพูดออกหน้ากล้องให้มีเสน่ห์ให้โดดเด่น แล้วก็การขายแบบไม่ต้องขายยังไงนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะทำให้คุณสามารถ LIVE แล้วก็ให้คนดูจนจบคลิปแล้วก็มาต่อเนื่องกับคุณก็คือมาเป็นลูกค้ากับคุณค่ะ แล้วใน live mini course นี้นะคะครูเชอรี่มีให้ worksheet กับคุณก็คือ หัวข้อนะคะ ตารางเวลาใน 30 วันเลย ว่าคุณจะต้อง LIVE ในหัวข้อประมาณไหนนะคะ คุณจะต้องไม่ต้องเครียด ไม่ต้อง คิดคอนเทนต์เอง ไม่ต้องอะไรเองนะคะครูเชอรี่มีพร้อมให้กับคุณ แล้วก็มี worksheet จัดการตารางการทำงานบนโซเชียลมีเดียนะคะ ล่วงหน้า 1 อาทิตย์คุณต้องทำอะไรบ้าง ให้อัลกอริทึมของ Facebook ชอบคุณนะคะ แล้วก็ครูเชอรี่มี live checklist ให้กับคุณค่ะ ก่อน LIVE ระหว่าง LIVE หลัง LIVE ค่ะ เราควรโปรโมทยังไงทำเตรียมความพร้อมยังไง ควรพูดยังไงนะคะ เป็น guideline ให้กับคุณไปเลยค่ะ อย่างหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Facebook Posting Map นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยคุณเลยค่ะ ว่าคุณจะสามารถที่จะนำความสนใจของลูกค้านะคะ ไปไว้ใน LIVE คุณยังไง แล้วคุณควรที่จะโพสต์อะไรในแต่ละวันนะคะ บนโลกโซเชียลมีเดียให้ดึงดูดคนเข้ามาในโลกของคุณเข้ามาสนใจคุณ เพราะว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเขาไม่ได้สนใจคุณ เขาสนใจว่าคุณจะให้ประโยชน์เขาได้ยังไงนะคะ และ สุดท้ายค่ะ Live Mini Course นี้นะคะ 30 วันราคาเพียงจาก 3,900 บาทนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 599 บาทค่ะ แล้วคุณก็จะได้เข้าร่วมกลุ่มปิด Live Challenge นะคะ ซึ่งกลุ่มปิดนี้มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มที่จะสามารถผลักดันคุณเข้าไปแชร์ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดไลค์ให้กับ LIVE ของคุณนะคะ LIVE ของคุณก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็จะกระจาย Organic Reach ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ราคา 599 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีคลิปวิดีโอ 30 คลิป แล้วก็มี worksheet ทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ที่คุณสามารถพิมพ์ออกมา แล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะคะ และหลายๆ คนในนี้นะคะ ก็สร้างอาชีพใหม่ในการ LIVE 30 วันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะรีบลงทะเบียนเข้ามานะคะ ทักครูเชอรี่มาได้ที่ Line @ครูเชอรี่40 ค่ะ แล้วเราพบกันนะคะ บ๊ายบาย